โตโยต้า Vios สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างดีไซน์ที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่อัปเกรดใหม่และสมรรถนะที่ปรับปรุงให้เหนือกว่าที่รถซีดานขนาดเล็กเคยมีมา รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อชีวิตในเมืองอย่างแท้จริง มอบประสบการณ์การขับขี่ที่คล่องตัว ประหยัดน้ำมันโดยไม่ลดทอนเรื่องความสะดวกสบายหรือความปลอดภัย โครงสร้างแพลตฟอร์ม ดี เอ็น จี เอ ของโตโยต้าช่วยให้ Vios รุ่นใหม่นี้มีเสถียรภาพมากขึ้น การควบคุมที่แม่นยำขึ้นและความนุ่มนวลของช่วงล่างที่ดีขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้แปลเป็นประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกสนานไม่ว่าจะในเมืองหรือทางไกล รูปลักษณ์ภายนอกได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่อย่างชัดเจนด้วยกันชนหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดทรงเฉียบกระจังหน้าทรงเรียวและเส้นสายตัวถังที่ช่วยเพิ่มความลู่ลม ทำให้ Vios ดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้น ด้านท้ายรถก็ถูกออกแบบให้สอดรับกับด้านหน้า ด้วยไฟท้ายเลดแบบสปอร์ตและเส้นสายที่สะอาดตาเพิ่มความเรียบหรู ตัวรถมีให้เลือกหลายสีสดใสทำให้ Vios สองพันยี่สิบห้า ดูสนุกและน่าขับในทุกเส้นทาง เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบ ดี โอ เอช ซี สี่ สูบให้การตอบสนองที่ดีและประหยัดน้ำมันสูง จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้การเร่งความเร็วอย่างนุ่มนวล เสียงเครื่องยนต์เงียบลงและมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางช่วงวันหยุด ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้เหมาะสมยิ่งขึ้น เพื่อความสบายในการขับและสามารถรับมือกับถนนขรุขระได้ดี ภายในห้องโดยสารของ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า นั้นให้ความรู้สึกหรูหราเกินกว่าระดับรถในคลาสเดียวกัน แผงคอนโซลหน้ามีดีไซน์สะอาดตาทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสลอยตัวที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างลงตัว แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนและมีสไตล์ เบาะนั่งนุ่มสบายรองรับสรีระได้ดีมีพื้นที่วางขาและศีรษะที่เพียงพอทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เหมาะสำหรับการขับขี่ระยะไกลหรือการเดินทางในเมืองที่รถติด ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่ได้ละเลยแม้แต่น้อย Vios สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ที่รวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบไฟสูงอัตโนมัติเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและมอบความได้เปรียบเหนือคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน โครงสร้างตัวถังของรถยังถูกออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกและปกป้องผู้โดยสารได้ดีขึ้น เพิ่มความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ อีกหนึ่งจุดเด่นคือการเก็บเสียงในห้องโดยสารที่ดีขึ้น ทำให้การขับขี่เงียบสงบและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศถูกพัฒนาให้เย็นเร็วและกระจายลมได้ทั่วถึง เหมาะกับสภาพอากาศร้อนของเมืองไทย พื้นที่จัดเก็บภายในรถถือว่าดีมากสำหรับรถขนาดนี้ ทั้งที่วางแก้วน้ำช่องเก็บของข้างประตูและพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถที่เพียงพอต่อการใช้งานประจำวัน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ซื้อรถครั้งแรกหรือกำลังมองหารถคันใหม่สำหรับใช้ในเมือง Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ก็มอบความคุ้มค่าที่หาตัวจับได้ยาก ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและฟีเจอร์ล้ำสมัยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่แข็งแกร่งและความสะดวกสบายภายในทำให้ Vios กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดรถยนต์ซีดานขนาดเล็ก หากต้องการติดตามรีวิวข้อมูลสเปคและทดสอบขับรถรุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม JDM AUTOS เพื่อรับชมเนื้อหารถยนต์ญี่ปุ่นและต่างประเทศล่าสุดก่อนใคร